Glasswater Locks เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหม่ล่าสุดจากบริษัท Saint Joseph ในเครือบริษัท Berkeley Group ตั้งอยู่ในฝั่งตะวันออกของ Birmingham ย่านที่เต็มไปด้วยสีสันและศูนย์รวมการศึกษา ที่เมืองนี้เป็นที่รู้จักกันในเรื่องของสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีคุณภาพสูง มีมหาวิทยาลัยหลายแห่งที่ได้รับการยอมรับและติดอันดับโลก และห่างจากตัวโครงการไม่เกิน แปด กิโลเมตร เช่น Birmingham City University Aston University เป็นต้น นอกจากนี้เมืองเบอร์มิงแฮมยังถือเป็นเมืองที่มีการเติบโต และเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจ เพราะมีย่านการค้าที่สำคัญถึง สาม แห่งในเมือง นั่นก็คือ Colmore Row Paradise และ Brindley Place ซึ่งย่าน Paradise ก็เป็นย่านเศรษฐกิจที่ได้รับการพัฒนาใหม่แหล่งใหญ่ที่สุดนอกเมืองลอนดอน มีพื้นที่สำนักงานกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางเมตร รวมถึง Chamberlain Square ที่เป็นที่ตั้งของบริษัทกฎหมายระหว่างประเทศอย่าง พี ดับเบิลยู ซี อีกด้วย เป็นที่ทราบกันดีว่า เบอร์มิงแฮม คือใจกลางของอังกฤษ ดังนั้นเรื่องการคมนาคมเชื่อมต่อจึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวล ใช้เวลาเพียง สี่สิบเอ็ด นาทีสู่เมืองแมนเชสเตอร์ หรือเพียง สี่สิบแปด นาทีสู่เชฟฟิลด์ เพียง สี่สิบเก้า นาทีสู่ลอนดอนด้วยเส้น เอช เอส ทู และจากโครงการ Glasswater Locks ห่างจากสถานี Curzon Street เพียง หก นาทีเท่านั้น โครงการ Glasswater Locks เป็นโครงการที่อยู่อาศัยที่ประกอบด้วย เจ็ด อาคาร เรียงรายตลอดริมคลอง Digbeth ตัวโครงการได้รับการออกแบบให้เปิดรับกับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ รวมถึงมุมมองที่สามารถรับวิวริมคลองและสวนส่วนกลาง ที่ที่ลูกบ้านสามารถเพลิดเพลินกับพื้นที่สวนหย่อมและสนามหญ้า สำหรับรูปแบบห้องนอนประกอบไปด้วยห้องแบบ หนึ่งถึงสาม ห้องนอน และแบบดูเพล็กซ์ สอง ชั้น แบบ หนึ่ง ห้องนอน ขนาดเริ่มต้นที่ สี่สิบสาม ตารางเมตร ในราคาเริ่มต้นที่ สองแสนสามหมื่นสองพัน ปอนด์ ซึ่งเฟสแรกจะแล้วเสร็จในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวก ที่นี่มี Canal Side Club ซึ่งเป็นกิจกรรมทางน้ำสำหรับลูกบ้านผู้พักอาศัย ได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับบรรยากาศริมน้ำ รวมไปถึงยังมียิม ฟิตเนส คาเฟ่ โรงหนัง และร้านค้ามากมาย ที่จะทำให้การอยู่อาศัยที่นี่ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการที่กล่าวมาแล้ว คุณยังจะได้พบกับร้านค้า บูติก ร้านอาหารนานาชาติ พื้นที่สีเขียว สนาม Edgbaston Stadium แกลเลอรี่งานศิลปะ และอื่นๆอีกมากมาย ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินและมีความสุขกับการอยู่อาศัยในเมืองนี้ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมงาน Supreme ยู เค ได้ตลอดเวลาค่ะ